ออกไปสร้างความเสียหายต่อประชาชนซ้ำซากรายวันอีกแล้ว สูญเสียทั้งทรัพย์สินและชีวิตอีกต่อไป ท่านประธานที่เคารพครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับ ว่า7 เดือนของรัฐบาลชุดนี้ มีความคืบหน้ากันอย่างไร จากข้อมูลของตำรวจครับ ตั้งแต่มีนาคม 2565 ถึงมิถุนายน 2566 คาดกันว่าขบวนการพวกนี้ ได้สร้างความเสียหายเป็นคดี 285,000 คดี คิดเป็นมูลค่าไม่ต่ำกว่า 40,000 ล้านบาท เทียบกับกระทรวงต่างๆที่ผมยกมาฮะ ความเสียหายเหล่านี้มากกว่างบประมาณที่กระทรวงต่างๆมีเงินในการใช้ซะอีก เป็นปัญหาเรื้อรังข้ามชาติที่ยังแก้ไขไม่ได้ ท่านประธานครับในปี 2563 มีสายหลอกลวงฮะ 1.7 ล้านสาย ในปี 65 ฮะ เพิ่มขึ้นเป็น 17 ล้านสาย เพิ่มขึ้นมาเป็น 10 เท่าภายใน 2 ปี ยิ่งกว่านั้นครับ ภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรี ที่ชื่อว่าเศรษฐาทวีสิน ก็ต้องบอกว่าขบวนการเหล่านี้ก็ไม่ได้หยุดเฉยๆนะ ดูจากข่าวได้เลยฮะ กรณีแรก แก๊งคอลเซ็นเตอร์ดูดเงิน เป็นคนบุรีรัมย์ เสียหาย 400,000 บาท แต่ความน่าเศร้าไม่ใช่แค่เงินนะ ความน่าเศร้าคือมันจบลงที่ชีวิตของเขาคือเขาฆ่าตัวตายฮะ กรณีถัดไป เราอาจจะบอกว่าประชาชนตาสีตาสานะครับ ก็จะถูกหลอกนะครับแต่คนคนนี้ เป็นผู้อำนวยการสำนักพุทธขอนแก่น ถูกหลอกเป็นล้าน นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น นี่คือความเสียหายที่เกิดขึ้นจากพวกสแกมเมอร์หรือแก๊งคอลเซ็นเตอร์ หากเราพิจารณา กระบวนการในการติดตามเอาเงินคืนและนำตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษ ยอมรับกันตรงๆว่ายากลำบาก เพราะธุรกิจนี้เขาใช้บัญชีม้าในการรับโอนเงิน ทำให้ธนาคารเวลาอายัดบัญชีก็จะอายัดได้แค่บัญชีเปล่าๆถ้าจะนำไปสู่การขยายผลเพื่อจับกุมกับคนที่เปิดบัญชี สุดท้ายก็สาวไม่ถึงตัวการใหญ่ฮะ เพราะคนที่เปิดบัญชีหลายคนเขาก็ไม่รู้ฮะเขารับจ้างเปิดบัญชีเป็นบัญชีม้าแลกกับเงินไม่เท่าไหร่ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น การที่เราจะขยายผลเพื่อจัดการกับตัวการใหญ่ จะต้องอาศัยการประสานงานกับรัฐบาลของประเทศนั้นๆถ้าประเทศเพื่อนบ้านไม่ให้ความร่วมมือ ก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยฮะ ที่จะจับตัวการเหล่านี้ได้ ตลอดระยะเวลากว่า7 เดือนของนายกรัฐมนตรีที่ชื่อว่าเศรษฐาทวีสิน ผลงานอันเป็นรูปธรรม ในการจัดการกับตัวการสำคัญมีอะไรฮะ มีอะไรบ้าง นี่คือสิ่งที่ประชาชนอยากเห็น ท่านประธานครับข้อมูล ที่ผมได้รับจากหน่วยความมั่นคง ยืนยันตรงกันว่า หนึ่งในเส้นทางการเงินของบัญชีม้า จะถูกโอนเงินไปที่เมืองศรีหนุวิลประเทศกัมพูชา ซึ่งเป็นแหล่งใหญ่ของพวกสแกมเมอร์หรือคอลเซ็นเตอร์หลายขบวนการ อย่างไรก็ตามครับ ในปี 2562 ด้วยแรงกดดันจากทางการจีนที่ได้รับผลกระทบจากแก๊งเหล่านี้เป็นอย่างมากที่สุด ทำให้เกิดการทลายขบวนการนี้อย่างจริงจัง ส่งผลอะไรฮะ ส่งผลให้มิจฉาชีพเหล่านี้นะฮะ ต้องหนีไปอยู่ที่บ่อนคาสิโนในพื้นที่ของชนกลุ่มน้อยที่ติดอาวุธในเมียนมา มีอำนาจในการปกครองมีกองกำลังของตนเองที่จะคุ้มครองเหล่ามิจฉาชีพนี้ได้ ขณะเดียวกันฮะ ชนกลุ่มน้อยเหล่านี้ก็สมประโยชน์ เพราะตัวเองก็ต้องการเงิน และแหล่งเงินสำคัญก็คือจากการเช่าที่ของเหล่ามิจฉาชีพเหล่านี้ เอาเงินไปทำอะไรฮะ เอาเงินไปซื้ออาวุธและต่อสู้ในสงครามกลางเมืองที่กำลังเกิดขึ้นและเป็นปัญหาทุกวันนี้ในประเทศเมียนมา ท่านประธานครับ ทั้งหมดนี้ มันนำไปสู่การก่อให้เกิดอภิมหาขบวนการสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์ขนาดใหญ่ที่ซับซ้อนเป็นระบบยากต่อการทลายมากที่สุดที่เราเคยมีมา ท่านประธานครับเราจะพบว่า บ่อนคาสิโนในฝั่งเมียนมา ที่ได้รับแจ้งว่ามีการทำสแกมเมอร์หรือแก๊งคอลเซ็นเตอร์กระจายตัวอยู่ในเมืองสำคัญนั้น ก็จะปรากฏอย่างเช่นเมืองเล้าก่าย เมืองร่าเซี่ยว รวมถึง เมียวดีที่ติดต่อกับแม่สอดจังหวัดตาก ผมได้มีโอกาสครับท่านประธาน พูดคุยกับชายคนหนึ่งฮะ ชายคนนี้เขาถูกหลอกไปฮะ แล้วเขาเล่าให้ผมฟังถึงประสบการณ์ของเขา ในช่วงโควิด -19 เขาตกงานนะ เขาก็ไปเจอประกาศใน Facebook รับสมัครขายของออนไลน์ที่ประเทศเมียนมา เขาตัดสินใจกับแฟนของเขา ว่าจะลองไปเสี่ยงโชคดู สุดท้ายท่านประธานครับ เมื่อเดินทางไปถึงชายแดนตามที่นัดหมาย ปรากฏว่า มีกลุ่มชายฉกรรจ์มารับ แล้วพาตัวเขาใส่ใต้ท้องรถ ขับรถต่อไปที่เล้ากาย ไปถึงนายจ้างชาวจีน จับสองคนนี้ตรวจสุขภาพตรวจร่างกาย แล้วก็พบว่าผู้หญิงที่เดินทางมาด้วยกำลังตั้งท้องอ่อนๆโดยที่ทั้งสองคนนี้ไม่รู้ตัวมาก่อน นายจ้างจีนนี้บอกว่า ถ้าอยากจะทำงานด้วยกัน ผู้หญิงต้องทำแท้ง ถ้าไม่ทำแท้ง การทำงานจะต้องทำงานกันคนละส่วนคนละตึก ให้เวลา1 คืนในการตัดสินใจ ยังไม่ทันได้ตัดสินใจฮะ คืนนั้น นายจ้างจีนเอาผู้หญิงไปทำแท้งอ่ะ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น หลังบ้านของประเทศไทย นอกจากคนไทยครับท่านประธาน ก็ยังมีหญิงชาวเคนยา3 ราย หนึ่งในนั้นเป็นครูฝึกหัดในโรงเรียนมัธยมประเทศเคนยา ถูกขบวนการพวกนี้หลอกเช่นเดียวกัน พวกเธอถูกหลอกว่า มาทำงานที่ประเทศไทยไหม มาเป็นครูสอนภาษาที่ประเทศไทย ปรากฏว่าเมื่อเดินทางมาถึงกรุงเทพมหานครเมืองฟ้าอมรรัตนโกสินทร์ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ พวกเธอเหล่านี้ถูกขายฮะ ถูกขายไปที่เมียวดี เพื่อไปเป็นอะไรฮะ ไปเป็น romance scam พวกเธอต้องปลอมตัวเป็นคนอื่น ใช้แอปหาคู่ทั้งหลาย ไปจีบให้รักแล้วหลอกมาลงทุนในดิจิตอลวอลเล็ต ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่นายจ้างจีนได้สร้างขึ้นมา วิธีการเป็นยังไงฮะ วิธีการเป็นอย่างนี้ครับ เริ่มตั้งแต่ทีม A ทีม A ซึ่งเป็นสแกมเมอร์หน้าใหม่ จะมีหน้าที่ในการหาเหยื่อมาส่งทีม B ซึ่งทีมนี้ภายใน3 วัน จะต้องลวงเหยื่อให้ติดกับ หากเหยื่อเริ่มมีข้อความบอกรักส่งกลับมา ก็จะส่งต่อให้ทีม C เพื่อเข้าสู่ขั้นตอนให้เหยื่อโอนเงิน เข้าสู่ wallet คริปโตเคอเรนซีที่ขบวนการพวกนี้ได้เตรียมเอาไว้ จนกระทั่งเงินเหยื่อหมดบล็อกเหยื่อแล้วจะหาเหยื่อใหม่ วนกันเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ3 คนนี้ต้องทำงานรับใช้พวกนายจ้างจีนที่เป็นสแกมเมอร์เป็นเวลาเดือนกว่าๆจนสุดท้ายได้รับความช่วยเหลือจาก NGO และสถานทูตเคนยาในประเทศไทย ท่านประธานครับ นอกจากนี้ ยังมีเหยื่ออีกหลายชาติที่ถูกหลอก ไม่ว่าจะเป็นจีนเวียดนามไต้หวัน สาเหตุต้องหลอกกันแบบนี้เพราะ หากอยากจะหลอกให้มีประสิทธิภาพก็ต้องใช้คนชาตินั้นในการหลอกมันจะได้สื่อสารและคุยกันรู้เรื่อง อยากหลอกคนไทยก็ต้องใช้ไทยหลอกไทย อยากหลอกคนจีนก็ต้องใช้คนจีนหลอกคนจีน ส่งผลให้ผู้เสียหายมันเพิ่มทวีคูณ ด้านหนึ่งก็มีผู้เสียหายที่ถูกหลอกเงิน อีกด้านหนึ่งก็คือเป็นผู้เสียหายที่ถูกบังคับให้เป็นเหยื่อของการค้ามนุษย์ ความเสียหายแบบนี้ ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ประเทศไทย ความเสียหายแบบนี้เกิดขึ้นทั่วโลก ท่านนายกรัฐมนตรีทราบไหม ว่าประเทศไทยได้กลายเป็นประตูของปากนรกของขบวนการเครือข่ายสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์ไปเสียแล้ว ท่านนายกอาจจะหยิบยกกรณีเล้าไก่อะ ว่าที่ผ่านมารัฐบาลไม่เคยนิ่งนอนใจ สามารถช่วยคนไทยกว่า500คนออกจากเล้าไก่ได้ท่านอาจจะตอบอย่างนั้นผมคิดสคริปต์ให้ท่านเลย แต่ในความเป็นจริง เราต้องยอมรับว่าการช่วยเหลือเหยื่อที่เล้าไก่ในเวลานั้นเนี่ย ไม่ได้เป็นการริเริ่มโดยทางการไทยนะฮะ มันเกิดสงครามกลางเมือง สุดท้ายคนไทยเหล่านั้นต้องขอความช่วยเหลือ และที่สำคัญมันเป็นการริเริ่มโดยทางการจีนที่เขาจะช่วยคนจีน ประเทศไทยเราไม่เคยสนใจหรอกฮะ จนสุดท้ายเมื่อเรื่องมันแดงออกมาถึงได้มีการช่วยเหลืออพยพเหยื่อสแกมเมอร์เหยื่อคอลเซ็นเตอร์เหล่านี้เข้าสู่ประเทศไทย นี่คือความล่าช้าของรัฐบาล เราแทบไม่เห็นความเอาใจใส่ของรัฐบาลเลยแม้แต่น้อย ท่านประธานครับ ภายหลังที่เล้าไก่แตกเนี่ย ขบวนการสแกมเมอร์เหล่านี้เนี่ย เขาก็ไปสมทบกัน ที่เมียวดี และส่งเสริมให้เมียวดีเนี่ยเป็นแหล่งที่ใหญ่มากยิ่งขึ้น ผมต้องย้ำกับท่านประธานนะฮะ ว่าเมียวดีตรงนี้แหละ จะเป็นบทพิสูจน์สำคัญ ของรัฐบาลนี้ ว่าตกลงแล้วไอ้นโยบายที่ท่านมาพูดกับสภา ไอ้นโยบายที่ท่าน พูดในเว็บไซต์ของพรรคเพื่อไทยตกลงแล้วมันจะจริงจังแค่ไหนเมียวดีจะเป็นคำตอบ ผมต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า เมียวดี กำลังมีอาชญากรรมที่กำลังเฟื่องฟู สาเหตุสำคัญที่ทำให้เมียวดี กลายเป็นสถานที่ที่ดึงดูดธุรกิจที่ผิดกฎหมายขนาดนี้ก็เพราะว่า 1. เมืองเมียวดีอยู่ติดกับอำเภอแม่สอดจังหวัดตากฮะ 2. มีไฟฟ้ามีน้ำมันมีอินเทอร์เน็ตส่งจากประเทศไทยไปให้พวกนั้นฮะ มีช่องทางธรรมชาติมากมายให้เลือกใช้ การเดินทางก็ง่าย แม่น้ำเมยที่ขวางมันไม่กี่เมตรและที่สำคัญนี่คือสิ่งที่พิเศษเลยฮะ เจ้าหน้าที่ของประเทศไทยคุยง่ายครับท่านประธานครับ คุยง่ายมากนี่คือความพิเศษที่ส่งเสริมให้เมียวดี กลายเป็นแหล่งอาชญากรรมที่ถูกจับตามองจากรัฐบาลทั่วโลก ถ้าปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไป ผลกระทบมันไม่ได้อยู่แค่เมียวดี ผลกระทบมันจะเกิดขึ้นที่แม่สอดจังหวัดตากมันจะเกิดขึ้นกับประเทศไทยเพราะเราจะกลายเป็นประเทศที่ส่งเสริมพวกแก๊งสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์เหล่านี้ ท่านประธานครับจากข้อมูลที่ผมได้รับจากภาคประชาสังคม ในเมืองเมียวดีเนี่ย มันมีบ่อนคาสิโนมากมาย ที่พ่วงสแกมเมอร์และคอลเซ็นเตอร์อยู่ในนั้น จะมีคาสิโนอยู่ประมาณ34แห่ง ซึ่งจะมีรายสำคัญสำคัญที่ผม ขอยกออกมาในโอกาสนี้ เอาที่แรกฮะชเวโกโกฮะ เป็นบริษัทของหยาไทยนะครับที่เป็นคนทำบริษัทหยาไทยนะฮะ ตามรายงาน The Special Report United States Institute of Peace นะครับ รายงานเอาไว้ว่าชเวโกโกเนี่ยมันใหญ่ขนาดไหนมันใหญ่ถึงมีที่ดิน 75,000 ไร่ มีเจ้าของชื่อเสือจื้อเจียง ซึ่งวันนี้เสือจื้อเจียงเนี่ยถูกจับไปแล้วโดยหมายของทางการจีน ถูกจับในประเทศไทย ประเทศไทยไม่ได้เป็นคนริเริ่มนะครับมาจากหมายจีนก่อน แต่มันมาโป๊ะเชะเพราะว่าเสือจื้อเจียงคนนี้ดันอยู่ในประเทศไทยและเราก็มีความสัมพันธ์อันดีกับทางการจีน แล้วก็มีข่าวว่า ไอ้ตอนที่ถูกจับเนี่ยเสือจื้อเจียงคนนี้กำลังทานข้าวกับชนชั้นสูงของประเทศไทยด้วยครับท่านประธาน ก็น่าคิดนะฮะน่าไปดูต่อว่าใครบ้างที่เกี่ยวข้องกับเสือจื้อเจียงเหล่านี้คนนี้ นอกจากนั้นครับท่านประธานครับ บริษัทของนายเสือ ก็มีความสัมพันธ์ที่ดี กับนักการเมืองท้องถิ่นในแม่สอด มีความสัมพันธ์ที่ดีกับนักการเมืองระดับชาติ ท่านประธานทราบไหมครับ ว่าบริษัทนี้ยาไทยเนี่ย เคยมา present งานให้ถ่ายฮะ ในกรรมาธิการ Entertainment Complex หรือสถานบันเทิงครบวงจรเมื่อสภาชุดที่แล้ว ไม่รู้ใครเอามาฮะ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ข่าวแว่วๆว่าน่าจะเป็นนักการเมืองของพรรครัฐบาลนะครับท่านประธานครับ ดังนั้นฮะ เราจะเห็นว่าไอ้โครงการพวกนี้ไอ้ทุนสีเทาพวกนี้ มันพยายามเข้ามาแทรกแซงในประเทศไทย แล้วมีโปรเจกต์มีความคิดว่าอยากจะสร้างชเวโกโกเป็นเมืองแฝดที่แม่สอดด้วย ที่สำคัญนะ ยังคิดที่จะทำสถานบันเทิงครบวงจรในใจกลางกรุงเทพ ที่สำคัญอีกฮะ ซื้อตึกไปแล้วฮะ ซื้ออาคารแบงคอกสมายสแควร์ที่เพชรบุรีตัดใหม่ไปแล้ว โชคยังดีฮะ ด้วยหมายของทางการจีนวันนี้โครงการเหล่านี้อาจจะเป็นหมันไปแล้ว แต่ต้องบอกอย่างนี้ท่านประธาน ถ้าเราไปดูไอ้ประวัติของโครงการนี้หรือบริษัทนี้นะฮะ เขาเคยทำ ที่กัมพูชา บริษัทนี้เป็นหุ้นส่วนสำคัญในโครงการลองเบดาราซากอหรือลองเบดาราสาครเกาะกงประเทศกัมพูชา ซึ่งก็จะพบว่าเป็นฐานสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์แหล่งใหญ่เหมือนในชเวโกโก ยิ่งกว่านั้นฮะ เรื่องนี้น่าเศร้าท่านประธาน เราจะพบว่าในชเวโกโกนี้เนี่ย วันนี้มีการบังคับค้าประเวณี ผู้หญิงที่ถูกบังคับค้าประเวณีได้ข่าวว่าเป็นคนไทยอายุต่ำกว่า15และที่สำคัญท่านประธาน ในชเวโกโกตอนนี้เนี่ย โรคเอดส์ก็กำลังระบาด นี่คือความจริงอันโหดร้ายที่เกิดขึ้นคนละฝั่งกับแม่น้ำเมยอยู่หลังบ้านประเทศไทยเท่านั้นเองท่านประธานครับ คนไทยคือผู้ที่เสียหายกับการมีโครงการแบบนี้ท่านประธาน ที่ต่อไปครับ KK Park KK Park มีทั้งหมด4โครงการ มีขนาดกว่า 12,500 ไร่ ลงทุนโดยบริษัทตงเหมยกรุ๊ป ซึ่ง KK Park นี้เองฮะ เป็นกลุ่มธุรกิจสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์ 100% โครงการ KK Park ผมได้รับข้อมูลจากภาคประชาสังคมที่มาชี้แจง ในกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐ ปรากฏว่าท่านประธานทราบไหมครับ ว่าจำนวนประชากรคอลเซ็นเตอร์และสแกมเมอร์ที่อยู่ใน KK Park เนี่ยเท่าไหร่ สูงสุดนะท่านประธาน 120,000 คนนะ เยอะขนาดไหน วันนี้อาจจะไม่ได้เป็นยอดที่พีคแล้วฮะ ยอดอยู่ที่ประมาณ 100,000 คน นอกจากนั้น KK Park ยังมีแหล่งรายได้เสริมที่สำคัญ คือเป็นแหล่งผลิตยาเสพติดขนาดใหญ่ของภูมิภาคนี้อีกด้วย ความเสียหายของประเทศไทยและประเทศต่างๆทั่วโลกจะมากขนาดไหนผมไม่อยากจะคิดนะ เจ้าของกลุ่มธุรกิจนี้ชื่อหวันก๊กกอย หรือไอ้ฟันหลอ ซึ่งเป็นหนึ่งในหัวหน้ามาเฟียชาวมาเก๊า ถูกคว่ำบาตรจากสหรัฐอเมริกาและประเทศอังกฤษ ท่านประธานครับ ถ้าไปดูการเดินทาง KK Park นะผมไม่ได้จะชวนท่านประธานไปดูนะฮะ แต่ให้ดูวิดีโอที่ผมได้ส่งนาตาชาของผมไปถ่ายมา นี่คือแม่น้ำเมยฮะ ท่านประธานนะเนี่ยแค่เขาเนี่ยฮะ ไม่มีตม.ไม่มีศุลกากร เดินกันง่ายๆอย่างนี้ครับท่านประธาน นี่คือวิธีการเดินทางเข้าไปแหล่งค้ามนุษย์ที่ใหญ่ที่สุดจากฝั่งไทย เข้าใจหรือยังฮะ ว่าทำไมแหล่งค้ามนุษย์แหล่งคอลเซ็นเตอร์สแกมเมอร์มันถึงชอบมาตั้งอยู่ใกล้ไทยเพราะทางมันสะดวกตม.ก็ไม่มี ตม.นี่อยู่กับใครนะฮะตม.นี่เป็นตำรวจใช่ไหมฮะใครดูฮะท่านประธาน ท่านนายก ศุลกากรใครดูฮะท่านนายก นี่คือความบกพร่องที่ชัดเจน มากไปกว่านั้นครับท่านประธานครับ ยังมีทุนจีนอีกกลุ่มที่น่าจับตามอง ชื่อเมืองใหม่หวันหยาอินเตอร์เนชั่นแนล อาณาจักรขนาดใหญ่กว่า 10,000 ไร่ รองรับสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์ไม่แพ้ KK Park เลยฮะ ที่แห่งนี้เองท่านประธาน เคยมีชาวบ้านพบศพ ที่ปราศจากอวัยวะภายในฮะ ติดอยู่ใกล้ๆไม่ไกลจากโครงการเมืองใหม่หวันหยา โครงการนี้ลงทุนโดยบริษัทแห่งหนึ่ง ซึ่งจดทะเบียนในประเทศไทยครับ มีออฟฟิศอยู่ที่ไหนท่านประธาน แม่สอดจังหวัดตาก คาดกันว่าบริษัทแห่งนี้พยายามจะแทรกซึมเข้ามาในประเทศไทย เพื่อหาทางลู่ทางในการทำคาสิโนต่อไป เจ้าของโครงการนี้นะฮะ พื้นเพเดิมเป็นคนไต้หวันฮะ แต่ปัจจุบันได้สัญชาติอะไรท่านประธานครับ สัญชาติไทยฮะ ท่านนายกรัฐมนตรีช่วยตรวจสอบหน่อยได้ไหม ท่าน รัฐมนตรีมหาดไทยช่วยตรวจสอบหน่อยได้ไหม ว่าเราไปมอบสัญชาติไทยให้กับคนแบบนี้ได้อย่างไร จริงๆแล้วท่านประธานครับยังมีอีกหลายโครงการ ที่มีความเป็นไปได้ ว่าจะมีการทำธุรกิจสแกมเมอร์หรือคอลเซ็นเตอร์ ลองดูคลิปเนี่ย เพื่อให้เข้าใจนี่คือคลิปพวกสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์ฮะ คอมพิวเตอร์จะนั่งเรียงกันเป็นล็อกๆแบบนี้ คนเหล่านี้กำลังหลอกลวงพวกเราอยู่ นี่คงจะเป็นพวกทำไม่ได้ตามเป้า เลยถูกสั่งให้ลุกนั่ง แต่การสั่งลุกนั่งแบบนี้เรียนกับท่านประธาน อันเนี้ยเบาๆเพราะโทษที่รุนแรงที่พวกเขาจะได้รับเนี่ยมันมากกว่านั้น ซึ่งผมต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า โดยปกติแล้วนายจ้างชาวจีนเนี่ย เขาจะกำหนดเป้าหมายที่จะต้องหลอกให้ได้ ถ้าหลอกไม่ได้ตามเป้าก็จะถูกบังคับให้ทำงานล่วงเวลาจนถึงตีสอง แต่ถ้าพบว่ายังทำยอดได้ไม่ถึงก็จะเริ่มด้วยการทำร้ายร่างกาย อย่างในคลิปที่ท่านประธานเห็นอันนี้ จะเป็นการฟาดด้วยเก้าอี้ ดูสิฮะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นห่างจากประเทศไทยไม่กี่เมตรฮะ ท่านประธานจะเห็นว่ามันเริ่มมีเลือดไหลอยู่ที่พื้น มนุษยชาติของเรา มันทำกันอย่างนี้แหละท่านประธาน ถ้านี่ยังไม่พอท่านประธาน มันยังมีการลงโทษอีกหลายกรณี บางคนถูกจับขังแบบห้องมืดแบบนี้ท่านประธาน ถูกตรึงเอาไว้แบบนี้3 วัน ไม่ได้ไปห้องน้ำ อย่างกรณีในคลิปนี้นะฮะเปิดเลยฮะ กรณีนี้ไม่ได้เกิดที่เมียวดีแต่เกิดที่สีหนุวิล เป็นผู้หญิงชาวเวียดนาม ถูกจับเปลื้องผ้า ถูกตีด้วยไม้ แล้วเดี๋ยวจะเห็นฮะ ถูกถีบ นี่คือความโหดร้ายฮะ แก๊งสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์ มันสมควรที่จะถูกจัดการกวาดล้างไปได้หรือยัง ท่านประธานครับ ถ้านี่ยังโหดร้ายไม่พอ ผมอยากให้ท่านประธานดูคลิปนี้ การโดนช็อตด้วยไฟฟ้าแบบนี้ เป็นเรื่องที่ถูกต้องบอกปกติมาก ที่เมียวดี ห่างจากแม่น้ำเมย ห่างจากแม่สอด ไม่กี่เมตร มันโหดร้ายพอหรือยังท่านประธาน การที่นายจ้างจีน กล้าใช้ความรุนแรง ได้มากขนาดนี้ เพราะเขาไม่ได้มองมนุษย์เป็นมนุษย์นะ เขามองเป็นทรัพย์สินของนายจ้าง เพราะหากไล่เรียงกันตั้งแต่กระบวนการหลอกแรงงานเข้ามาทำงาน แก๊งสแกมเมอร์หรือคอลเซ็นเตอร์ จะจ่ายเงินให้กับนายหน้าที่หาแรงงานมา โดยได้รับค่าตอบแทน 1-2 ล้านบาท ดังนั้น เมื่อแรงงานหาเงินไม่ได้เท่ากับที่นายจ้างจ่ายไป หลายราย จึงต้องถูกลงโทษด้วยความรุนแรง หลากหลายรูปแบบ บางคน ตัดสินใจฆ่าตัวตาย เพราะบอบช้ำทางจิตใจ อย่างแสนสาหัส รับไม่ไหวกับการถูกทรมานที่หนักหนาขนาดนี้ บางคน กระโดดจากตึกฮะตัดสินใจเป็นจะตายก็ช่างจะรอดก็ดี แต่เมื่อกระโดดจากตึกไปแล้ว บางครั้ง ก็ไม่ได้เจอคนที่มีน้ำใจ บางครั้งก็ไปเจอกับกองกำลังชนกลุ่มน้อยฮะ ซึ่งสุดท้ายพวกนี้ ก็จะเอาไปส่งคืน ให้กับแก๊งสแกมเมอร์ เพื่อรับรางวัลประมาณ 500,000 บาท ในรายของคนต่างชาติ และรับรางวัล 100,000 บาทในรายของโรฮิงญา เมื่อสแกมเมอร์รับตัวคนที่พยายามหลบหนีกลับมาแล้วฮะ ก็จะมีการลงโทษที่รุนแรงสารพัดรูปแบบ ซึ่งบางครั้ง ก็จะมีการถ่ายรูปส่งไปเรียกค่าไถ่กับญาติ เป็นเงินหลักแสนหลักล้านบาทมีให้เห็นเป็นการทั่วไป ความเลวร้ายมันไม่จบแค่นั้นท่านประธานครับ เพราะสิ่งที่มีค่าเดียวที่เหลืออยู่ของแรงงานที่ไม่อยากจะสแกมคนอื่น ของแรงงานที่ไม่เชื่อฟังนายจ้าง คืออวัยวะ ในหลายๆโครงการ จึงมีการฆ่าเพื่อเอาอวัยวะไปขาย แต่ถ้าเป็นผู้หญิง ก็จะถูกบังคับค้าประเวณี และถ้ายังไม่ยอมค้าประเวณี ก็ขายอวัยวะเช่นเดียวกัน นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ในเมียวดี นี่ไม่ใช่แค่ปัญหาสแกมเมอร์ หรือคอลเซ็นเตอร์เพียงอย่างเดียว แต่มันยังมีโครงการที่โหดร้าย ที่ใช้การทารุณกรรมหลากหลายรูปแบบอยู่ในเมืองนี้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นคนชาติไหน เพศอะไร เต็มใจไปหรือไม่ ก็จะถูกขบวนการพวกนี้ปฏิบัติเหมือนกับไม่ใช่มนุษย์ ดังนั้นคำถามสำคัญคือ เราจะทนเห็นการเข่นฆ่าเพื่อนมนุษย์ที่อยู่ตรงข้ามกับประเทศไทยไม่กี่เมตรแบบนี้ต่อไปจะได้จริงหรือครับ ความรับผิดชอบชั่วดีของผม มันบอกกับผมว่า พอได้แล้ว มันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องทำ ทุกอย่างที่เป็นไปได้ เพื่อให้คนไทยปลอดภัย เพื่อให้คนทั่วโลกปลอดภัย พอได้แล้วกับการที่เราคิดว่า เราจะปล่อยให้เรื่องของเพื่อนบ้านเป็นเรื่องของเพื่อนบ้านต่อไป เราต้องยอมรับความเป็นจริง ว่าวันนี้ประเทศไทยและคนทั่วโลก คือผู้เสียหายจากความเป็นไปในเมียวดี ท่านประธาน ฟังมาถึงตรงนี้ เราแปลกใจกันบ้างไหมฮะ ว่าเพราะเหตุใดบรรดาธุรกิจที่ผิดกฎหมายต่างๆในเมียวดี จึงสามารถเจริญงอกงามต่อไปได้ขนาดนี้ แน่นอน เราอาจจะโทษว่าเพราะมันเป็นความไม่สงบในประเทศเมียนมา เราอาจจะโทษได้ว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ของชนกลุ่มน้อย BGF ซึ่งกลุ่มนี้ไม่ขึ้นตรงกับรัฐบาลพม่ารัฐบาลทหารเมียนมาอีกแล้ว ผู้นำของชนกลุ่มน้อยนี้เข้าไปมีผลประโยชน์ต่างๆมากมาย หนึ่งในผลประโยชน์สำคัญคือรายได้ที่ผมได้เรียนไปแล้วว่า ให้เช่าโครงการใหญ่ๆอย่าง KK Park ชเวโกโกหรือหวันหยาเช่าพื้นที่ แล้วชนกลุ่มน้อยพวกนี้ก็ปิดตาข้างหนึ่งปล่อยให้การดำเนินการของโครงการเหล่านี้ทำต่อไป แต่ทำไม ถ้ามันแค่นี้มันก็น่าจะทลายได้ จีนเขาก็ พยายามที่จะเริ่มทำอะไรอยู่สหรัฐอเมริกาเขาก็พยายามทำอะไรอยู่ประเทศไทยก็พยายามทำอะไรหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ แต่ผมคิดว่าที่โครงการเหล่านี้ อยู่รอดปลอดภัยเนี่ย มันอาจจะเป็นเพราะสิ่งนี้ ใน